ค่ะ
อ๋อ คือได้หันมาเลี้ยงโคค่ะ
เห็นเขาเจ้าเลี้ยงแล้วบาดนี้ถึงอีกอย่างหนึ่งเฮามาให้มานามาทงจังซี่ เห็นหญ้า น้ำคันแท้น้ำคันนาเฮานี่แหละค่ะ
ค่ะ นี่จังซี่เนาะ
นานาแม่นค่ะนาฝนนาหยังซี่เฮาไปให้ไปนะ
หน้าฝน
เห็นหญ้าแล้วเฮาก็ เกิดแล้วก็เลยเกิดความคิดว่าอยากเลี้ยงงัวไหมค่ะ
อ่าค่ะ
ค่ะก็อยากได้งัวมาเลี้ยงเห็นหญ้าเห็นหยังก็พอได้เอาใส่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เข้าไปให้งัวเฮาประมาณนี้แหละค่ะแต่ไม่ไม่
อืมค่ะก็ใหม่ๆจุดเริ่มต้นเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
อ๋อ เราก็เห็นว่ามันเป็นอาชีพเสริมแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
อืม
อาชีพเสริมมีรายได้หลังจากเขาเลี้ยงเอ้ยหลังจากเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว มีอาชีพตรงนั้นจุดนั้นแล้วเขาก็มีอาชีพเสริมในนี่ซื้อเขาก็ซื้อใหม่ๆตัวตัวเดียวแล้วก็ออกแม่แพร่ลูกอยู่นี่สิบสามตัวมีแตะลูกตะหลานไม่ได้ซื้อเพิ่มจักโตวค่ะ
อืม เป็นเป็นเป็นโคลูกคอกเขาเลยบ่ได้ซื้อเพิ่มนะคะ
แมนค่ะเป็นลูกคอก แมนค่ะแมน
บรรยากาศยามแลงนะคะเนี่ย
มีแต่ งัวลูกคอกในคอกเองค่ะ
อืมสิบสามตัวเป็นโคลูกคอกหมดเลย
จ้ะ
แล้วเขาได้อีหยังจากการเลี้ยงโคคะ